ナイス。
อุ้ยปลารัว อุ้ย ตาย โอเคตาย ต้องการแฟดอีกหนึ่งอัน โอ้ยแฟด อ้าว ทำไรอะ ไทยด่าเมีย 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 ไอเนี่ยไทยด่าเมีย ไทยด่าเมีย ไทยด่าเมีย เอาโดน ไทยด่าเมียครับ ไทยด่าเมีย ไทยด่าเมียครับฆ่าไทยด่าเมีย โอ้ยโคตรเข่าเลย ไทยด่าเมีย ไทยด่าเมีย ไปไหนไทยด่าเมีย ไทยด่าเมีย อุ้ยอุ้ยมาแล้วโมกาน่า ปล่อยไทยด่าเมียไป ไทยด่าเมีย เฮ้ยมาแล้ว ใครวะเนี่ยเมื่อกี้เห็นตัวแวบๆ ไอ้จริงไอ้จริง อ้าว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 โอ้ จริงจริงจริงอย่าให้ตัวแถมได้คิว เอ้า ให้ตัวแถมคิวได้ไงเนี่ย อุ้ยตัวแถมคิวใหญ่เลย อ้าว แมว วูไทยเดาเมีย ไทยเดาเมียมีอันตี ไอ้ควิน ก้าวมาถีบหน้าฉัน เจ้าต้องตาย บักควิน อะไรวะเนี่ย ชิวาน่าเอพี ใช่หรือไม่ ชิวาน่าเอพี นี่ มาแล้วครับ ลูม ลูมสกาม ไทยเดอเมีย ไทยเดอเมีย อุ้ยครูดาวมันเท่าไหร่เนี่ย อันตีเนี่ย อุ้ยฮูด นี่ไง ควีน ควีนนี่ชอบถีบหน้าหนึ่งนะนิสัยไม่ดี ไปครับ รูม เอ้ย อย่ามุด เฮ้ย ตายแล้ว อู้ตัวแถม ตัวแถมขายใหญ่ นี่ไง อ้าววิว มีตัวตายตัวแทนมา จริง ข้างหลัง ตัวแถม ตัวแถม อย่าให้ตัวแถมรอด ไข่ดาวเมียนี่ใช้อันตีไปแล้วนะฮะ วนเวียนอยู่ตรงนี้แหละ อู้ ใครจะได้มังกรตัวนี้ไปไทยเดเมีย เอ้ยชอบจังวะไอ้ไทยเดเมียเนี่ย ไม่ได้วะ จริงจริงจริง เฮ้ยมุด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 เอากำมุดไม่ทัน มีคูดาวค่าจริงสวย <laughs> เนี่ยมันมันเลยทำอะไรไม่ค่อยได้อะจริงอะวางกับดักแล้วก็ skill Q เนี่ยตัวแถม <laughs> ตัวแถมตายเอา มีคน โอ้ยไม่ไหวแล้ว <laughs> กด ulti ไม่ทัน <laughs> นี่ไงเฮ้ยอีกตัวหนึ่งโมกาน่าอยู่นู่นโมกาน่าโมกาน่า อย่าเข้าโมกาน่าเดี๋ยวเราไปเดี๋ยวเราไปเราไปเราไป เอาชาโคไปเข้าโมกาน่าทำไม โอ้ยอันติดแล้วครับ <laughs> ไทยดาวเมียไทยดาวเมียคามอนไทยดาวเมียเอ้ยทำไมต้อง เสียงใต้แล้วเนี่ย มาแบบมาแบบไอ้นี่เลยใต้จ๋าใต้จ๋า ไม่ทันวะจริงจริงตัวแถมโอ้โห เจอหน้าร้องจากเลย โหตัวแถมแม่งน่าสงสารมากเลย ไทยดาวเมีย อุ้ยตายห้าวิก็เอาไม่อยู่จริงๆ อ้าวอ้าวอ้าว อุ้ย โอ้โห <laughs> ลาดแม่ง ลาดน้องลาดน้อง เฮ้ยเฮ้ยควินควิน ทำไรครับควิน <laughs> เอ้ยจะบินมาถีบเว้ยเอ้ยเอ้ยเราไม่ได้นะเพื่อนเรารู้เรารู้น่ะนายจะทำอะไร อืม นี่ครับโอ้โห โดนแค่เฮดเทลโกโตไปแล้วเนี่ยเอาเอาไทยดาวเมียไทยดาวเมีย จะจุ๊บจะจุ๊บ อ่ะควินบินเล่นแล้วควิน ควินบินเล่นโอ้ โอ้ ตายอ่ะ ควิน ควิน ควินมันนี่ดิควินควินมันบินเล่น โอ้ ก็มาดิครับโอ้ยเดี๋ยว โอ้มัน มันขี่ปืนใหญ่หนีไป มันขี่ปืนใหญ่หนีไปโอ้โห Vladimir แม่งโคตร โอ พี อ่ะแบบโหดโหดมาก โหคิวโคตรเยอะ โอ้โห แรงใช่ไหมเห็นปล่อย skill รัวแบบนี้แรงเหรอ <laughs> ยู ไอ เอฟ ยู ไอ เอฟ ยู ไอ เอฟ ค่ะ skill รัวเกิน เปล่ามาแค่เน้นเดี๋ยวหลบโชว์ เฮ้ยมันมีมันมีอีโมของอันนี้เฮ้ยใครมาวะ เฮ้ เฮ้รับทุก skill เลยเว้ย เฮ้โอ้โหโอ้โหอะไรเนี่ย เฮ้หลบเทสได้เว้ย เฮ้เฮ้เฮ้เอา ไอ้วัว มา เวโอ้โหไอ้เขียวไอ้เขียวเวก้าโอ้โหลุมลุมลุมใหญ่ เฮ้ยมีคนหัวแดงแดงหัวแดงแดงตรงนู้นคนนึงสตันบ่อยจังวะ เฮ้ยเข้าไม่ได้อ่ะ เอ้า อืม เวก้าพอเวก้าไอ้นี่แล้วใช่ไหมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ปักเขียว ปักเขียว อุ๊ย บักเขียวบักเขียวตายบักเขียว โอ้เซตหายไปเลย เฮ้ยอย่า เอ้าอมทำไม เคยหนีละบ๊ายบาย นี่ไงเฮ้ย มีโล่ได้ยังไง ตาย ไม่ตายอีก แม่งเอ้ยไม่มีบาเรีย <laughs> เข้ามาเซ็ต อ้าว <laughs> หายยังไว้ อุ้ย อะไรวะ โอ้ skill วันตีไอเทสว้าไม่ได้ กูดาวกูดาว มาช้าไปไหมอ่ะ ช้าช้า อุ้ย โอ้โห โอ้โหโอเคมองเห็นอนาคตและจุดจบของของทีมแล้วแหละ จุดจบของทีม ไปแล้ว <laughs> ไปแล้วไม่ไหวแล้ว โอ้ my god มากันแล้ว หูเซ็ต เฮ้ย โอ้ไงล่ะไงล่ะ กันบ้านไว้นะ ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว กันบ้านไว้ เฮ้ยกันเราตีแรงมากอะ คือสู้ด้วยทีมไฟไม่ได้แม่งตีบ้านแม่งเลย กันบ้านไว้กันบ้านไว้ เออ ภารกิจตีบ้าน เออ ตีบ้าน ตีบ้านตีบ้านไม่สนใจแล้วเว้ย ตีไง <laughs>